ถ้าอยู่ที่รู้รู้จริงๆนะครับ ศีลสมาธิปัญญารวมอยู่ที่รู้แล้ว ใช่ไหมครับ
ถ้ามีตัวรู้แล้วก็ใช่ ศีลปัญญาสมาธิ ศีลสมาธิปัญญามันก็มันก็รวมกันอยู่แล้ว มันก็ คือมันรวมกันอยู่แล้วถ้า มันก็จิตถึงจะตั้งมั่นขึ้นมาไง จิตตั้งมั่นคือจิตคืออาการเดียวกันนี่แหละ ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยก็คือ เป็นจิตตั้งมั่น พร้อมที่จะ เราก็เฝ้าคอยสังเกตตัวนั้นแหละเฝ้าคอยสังเกตดูว่ามีจะมีอะไรมากระทบอารมณ์อะไรจะมากระทบ ความพอใจไม่พอใจ ในเสียงรูปกลิ่นรสอะไรเนี่ยมันเข้ามากระทบแล้วก็เราก็ดูว่ามันใจของเรามันกระเพื่อมไหม คือดูแล้วไม่เข้าไปร่วมนะดูแบบดูแบบเป็นท่านเป็นท่านผู้ดูผู้ผู้ชมเนี่ย ไม่ไม่ไม่ต้องเข้าไป เข้าไป รับรู้ปัญหาของมันไม่ต้องเข้าไปดูว่ามันคือเรื่องอะไรยังไงเราไม่ต้องไปถามหามันมันเกิดมันมัน เห็นอะไรที่ผ่านเข้ามาในใจแวบๆมันกระเพื่อมเราก็จะรู้มันไม่กระเพื่อมเราก็จะรู้ เรารู้เราไม่มันกระเพื่อมเราก็ไม่แก้มันนะไม่ได้เข้าไปแก้อะไรแต่เรารู้ว่ามัน เราถ้ามันกระเพื่อมยังกระเพื่อมอยู่เราก็ต้องตรวจสอบดูอารมณ์ตัวเองว่า ทำไมมันกระเพื่อมปกติแล้วมันไม่กระเพื่อมนะถ้ามีจิตตั้งมั่นแล้ว แล้วก็กลับไป เริ่มทำใหม่เหมือนเดิม ไปไปสร้างสร้างสูงกำลัง กำลังสมาธิกำลังของสมาสติปัญญาของตัวเอง เพื่อจะมาสู้กับอารมณ์พวกนี้แหละที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าจิตสติจิตตั้งมั่นขึ้นมา แน่วขึ้นมาแบบ มีกำลังมากแล้ว อะไรเกิดเข้ามากระทบปุ๊บมันก็รู้มันก็ปัดออกไปพอเรามันก็ดับไปลงดับลงไปดับลง พอเราเห็นมันเกิดปุ๊บมันก็ดับเลยเห็นเกิดก็ดับถ้ายิ่งเร็วยิ่งสั้นเรื่องยิ่งเร็วยิ่งสั้น เอาหนักๆเข้ามันก็ พอเห็นปุ๊บมันก็ดับปั๊บเห็นปุ๊บก็ดับปั๊บ มันไม่ไม่ได้เห็นเกิดเลยนะ เห็นแต่มันดับมันดับมันดับสุดท้ายมันก็มันก็หมด ในเมื่อมันหมดแล้วมันไม่มันเป็นอะไรก็ช่างมันดิมันไม่ไม่ไม่ก็ไม่ทุกข์อะไรมันถ้ามันไม่มี ตัวสิ่งสิ่งมากระทบมันก็ไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนไม่ มันก็ต้อง มันจะเป็นอะไรก็ช่างมันเนี่ยถ้าแค่นั้นแล้วมันก็ไม่ทุกข์แค่นั้นเองเนี่ย คือสภาวะ มีพูดมีตัวรู้แบบชัดเจนเป็นอัตโนมัติแล้วก็คือระดับของพระอริยะชั้นสูงแล้วนะ เห็นจิตเกิดดับเกิดดับแล้วมันเป็นเป็นภูมิจำของพระอริยะชั้นสูงของพระอนาคามีแล้วนะ แต่ถึงขนาดนั้นเขาก็ไม่ต้องมาสอนกันแล้ว